สวัสดี ฉันชื่อวิโอเลตต้า วันนี้ฉันจะมาเก็บทุกคนในเกม ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีคนนะ โอ๊ะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อไม่มี อยู่ไหนกันนะ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่เจอคนเลย งั้นฉันขอหาหน่อยก็แล้วกัน ไม่เจอคนเลย คนมันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเครื่องนั้นจะมีนะ จะมีคนอยู่นะ โอ้ เจอแล้ว สาบ สาบ สาบลูกเสียว โอ้ไม่ใช่ สาบคำสาปแมงมุม เดินสโลว์ ฟิว ริวฉันต้องเอานางนี่ก่อน มันชื่ออะไรล่ะ จำไม่ได้โอ้ย นางนี่มันเดินเร็วจริงๆเลยอะเดินไม่ทันนะเดินไม่ทัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนสักที โดนสักทีนะ โอเคเอามันข้ามหน้าต่างไปแล้ว ต้องรีบข้ามไป ครับ แม่เท่าอย่ามาเท่ากันนี่ค่ะเพื่อน โอ้ ดูเหมือนว่าจะโดนแล้ว ดูเหมือนว่าจะโดนแล้ว จะโดนแล้ว เอ้าสมอนสีเธอมาช่วยเพื่อนด้วยเหรอ ใครมันผลักฮะไอเด็กผี ไอเด็กผีผลักอีกแล้วเหรอ เอ้ยไม่โดนไม่โดน คำสาป สโลว์เออมันโดนแล้ว มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว คำสาปสโลว์อ๋อไม่โดน เออเออเออเดี๋ยวยังไงเอ้ย โอ้ยฉันโมโหไม่ไหวแล้วนะ โดนสักที เอาไปแขวนก่อนก็แล้วกัน เอาพันใหญ่ก่อน แถวนี้มีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ่ยเฉลยไม่เชย ฉันจะฆ่าพวกเธอ มีใครอยู่ไหมจ้าแถวนี้ อ้าว ดูเหมือนว่ายายสมรศรีกับไอเด็กผีมันจะมานะ สมรศรีเธอมาช่วยเพื่อนเหรอ มันยืนอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ เอ้า มันมาเฉยเออเออเออโดนไปสักที โดนไปสักที เอ้า คำสาปแมงมุม เดินสโลว์ฟิว เอ้ย เอาไปแขวนเก้าอี้เลยหรือว่า อะไร เออ เอาไปแขวนเก้าอี้นี่แหละ เอ๊ะ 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 ฉันเห็นนะ เห็นนะสมรศรีกับไอเด็กผีอะ เห็นนะ เห็นนะ เห็นนะจ๊ะ เอา ต้องไปล่าไอเด็กผีกับไอสมรศรีก่อน เอา ไอสมรศรีจะรักษาตัวเองหรือ สมรศรีเธอรักษาตัวเองไม่ได้เหรอ โอ้ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยแกหรอก คำสาปสโล วิดีโอ คำสาปแมงมุมเดินสโล เอ้ยไม่โดนเอายังไงเอายังไง จะเอายังไง จะเอายังไง แกต้องรับผิด แกต้องรับผิดชอบ เอาโดนไปหนึ่ง เดี๋ยวไอเด็กผีต้องจัดการต้องทรมานให้หนัก เอานางนี่ เอานางนี่แขวนก่อน เอ้ยแขวนไปเลย โอ้ดูเหมือนว่าเด็กผีจะโดนด้วยนะโดนด้วย เอ๊ะ มันมีคนมานะ มันมีคนมาไหมเนี่ย ตรงนั้นมันคืออะไรอะ เดินไปก่อนมีอะไรบ้าง เอามาแล้วเหรอ สมรศรีกับเด็กผี มันล่อหน้าล่อตามันล่อหน้าล่อตาเอ้ยเอา โดนเฉย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันล่อหน้าล่อตามันล่อหน้าล่อตา นี่ไอ เอสมรศรีกับไอเด็กผีต้องทรมานให้หนัก เอานางนี่แขวนก่อน ไอสมรศรีเธอจะมาช่วยเพื่อนเหรอ มันไม่จบเพียงเท่านี้หรอก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันล่อหน้าล่อตาจริงๆมันล่อหน้าล่อตา ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนเอ้ยโดนแล้ว ไอเด็กผีเธอจะช่วยเพื่อนใช่ไหม คำสาป แมงมุมสโล คำสาปแมงมุมสโลจะโดนไหม ไม่โดน ไม่โดนจะเอายังไงจะเอายังไง มันรักษากันตรงนั้นนะ เอ๊ะมันรักษานะฉันเห็นนะ เห็นเห็น เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ เอาเห็นนะ เอ๊ะไม่ทันแล้วนะจ๊ะ ตายแน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินสวนเดินสวน เดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อน สมอนสี โดนสักที คำสาปเดินสโลว์ เฮ้ยมันจะโดนไหมวะ ทางนี้จน ฉันจะแก้แค้น เอ้ยเอามันไม่โดน มันไปทางนี้มันไปทางนี้มันล่อหน้าล่อตามันล่อหน้าล่อตาโอ้ยไอ้ยา เอ้ย จะรักษาแล้วจะรักษาแล้วฮะฮะฮะ เอาแป๊บเดียว แป๊บเดียวฉันแก้แค้นก่อน มันอะไรกันนักกันหนาฮะ ชอบมารักษาเพื่อน เพื่อนแกต้องโดน แล้วแกด้วยคนที่สอง เอ้ย โดนไปด้วย จบบริบูรณ์ เก็บสี่จ้า บ๊ายบาย